ทุกคนวันนี้ฝนตก คุณยายร้องเพลงเหรอครับ
จ้า
ยายร้องเพลงให้ฟังสักหนึ่งบทเพลงหน่อย
อุ้ยเห็นมันมี
<laughs> เอากรเดียวกรเดียวกรเดียวยายอายุเท่าไหร่แล้ว
อะไร เจ็ดสิบแล้วจ้า
คุณยายเจ็ดสิบปีแล้วนะครับวันนี้ฝนตกด้วยวันนี้คุณยายได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบยี่สิบสามสิบ นี่
ตาโตโอ้
อ่าให้น้อง Dew พูดนะครับ วันนี้นะครับน้อง Dew ก็มาให้กำลังใจคุณยายนะครับทุกคนยายชื่ออะไรครับ
ยายคือแม่ปัด
แม่แม่แม่ปาน
แม่ปัด
แม่ปัดนะครับแม่ปัดอายุเจ็ดสิบนะครับร้องเพลงนะครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจคุณยายนะครับที่คลองถมนะครับ อ่าแม่ปัดแม่ปัดสักหนึ่งบทเพลง
สวัสดีร้องเพลงใดให้คุณนายหลกสาธุให้มีความสุขความเจริญต่อ ผู้เฒ่าแต่หนาวสั้นมาฟังกันเนี่ยสาธุสาธุเด้อสาธุลูกลูกหลานผู้ก็มีใจกวางเตาเงินมาฝากกันแม่ใหญ่ได้รับแล้วคนนั้นตอบสนองคอยบุญนำหนูปารมีนำหนูจกได้คำเด้อเจ้าได้ทำบาปกับพ่อกับแม่ไว้แต่น้อยเว้นต่อให้แลนนี้สาธุตอน งานตอนมีครอบครัวนั้นก็จะมีทุกคนมันมีจนก็มาพาเลยบาปใหญ่เห็นเวรยาต่อให้จำกลางหางนี้ ทุกในที่ปีนี้มันแลมีป่าด้วยกำเนิดเจ้าทำหน้าหรือทำสวนในหมังมีดีได้เงินทองเจ้าได้ทานกับยายและยำหมองมันให้ไหลมาประนามตาด้วยกำเนิดให้เจอไว้ไว้เบอร์มาปนยา
คร
แต่เจอัได้อทาทานตา
บ
ตุ
ครับ เก็บไว้นะยายอันนี้ห้าพันบาทนะยายเก็บไว้เด้อ เก็บไว้เด้อครับ
สาธุสาธุความสุขอะไรเด้
คุณยายน่ารักมากนะทุกคน
อ สาธุขอบคุณครับ
ยายมองเห็นไหม
บ่จ้าไปเห็นดอก
โอ้ยายตามองไม่เห็นนะแฟนคลับ
จ้า จ้า
สู้ๆได้ยาย
จ้าจ้าจ้าจุมีก็
สู้ๆครับ
เอาคือได้ยินข่าวว่าไปทอดแต่จุนใจ
เออรู้จักน้อง Dew เหรอยาย
กักดู
เออ
ที่ไปทอดติด ไอ้เขาลงเทศเห็นไหมั
คร บแมนมาทอดกฐินมาทอดกฐินบ้านเฮานี่แหละยาย
ว่าไปทอด บอก
ครับ
จ้าอันได้ยินให้เขาลงเพจเอ้ยไอ้เดียวเราคือดีแต่ปะนะ
อ่า
แล้วมา ทอดกฐินพะนะ
ครับ
แม่จำได้อยู่ที่ลูกจ้า
<laughs>
จูงให้จะเล่นจะเล่นไปคำเด้อให้บังมีที่สุขไปนาเด้อลูกหลาน
ครับ คือการสุขภาพแข็งแรงเด้อยาย
จ้าจ้าถูกให้มีความสุขหลาย
สุขภาพแข็งแรง คุณยายน่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้ามีความสุข
ได้เดี๋ยวกินไป
โอ้ยฉัน
เอาเอากับข้าวมาให้คุณยายด้วยหน่อยแล้ว
โอ้ยจักเสียวหยังดอกคุณนาเอ้ยนอนจักเสียวหยังเนาะ
กับข้าวแบ่งแบ่งกันไป แบ่งเลยนี่
โอ้ยจะเป็นคนมีบุญจะเป็นคนมีกุศลผู้ใดเป็นพ่อเป็นแม่ก็สิเจริญเจริญจิตเจริญใจเนาะ
ขาหมู ของหวาน อ่าเราแบ่งกัน
โอ้ยคนเป็นพ่อเป็นแม่คนก็จะมีกำลังใจ
คนละสอง ยายเอาไว้กินขาหมูกับของหวานหน่อยนึงขอบคุณครับ
อ่าสู่ผู้เป็นมือใจกว้างไปนอกกว้างมาฝากกันง่ายได้รับแล้วในบุญมาตอบสนองไปเด้อขอให้บุญนำอยู่บารมีนำอยู่ตอง
ร้อง ร้องไห้ทำไม คุณยายน่ารักมากทุกคน
สาธุสาธุ ด้วยบุญคุณ